สวัสดีครับทุกคนผมสอนนะครับจาก lilighths นะครับหรือ Light Hearthstone ช่อง Hearthstone Indie นะครับและในช่วง เด็คนี้ชี้แนะวันนี้นะครับขอเสนอเป็น deck Quest SI7 Rogue นะครับ deck นี้เป็นประเภท Tempo Midrange นะครับเน้นการเอาชนะด้วยบอร์ดนะครับเนื่องจากว่าส่วนเสริมล่าสุดใน United in Stormwind นะครับ Rogue เนี่ยได้รับ quest แล้วก็มีแนวทางการเล่นแบบใหม่นะครับคือการเล่น quest ต่อเนื่องนะครับแล้วก็กลุ่มสายลับ SI7 นะครับที่เก่งด้านการลอบฆ่านะครับแล้วก็การช่วงชิงบอร์ดนะอีกทั้งตัวรางวัลของ quest นะครับยังมีค่าร่ายน้อยนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเช่นตัวเครื่องรบกวนแสงวาบนะครับที่สามารถส่ง minion ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมือไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่แค่ไหนนะครับที่สำคัญคือใน turn หน้าเนี่ยเขาใช้ตัวนั้นไม่ได้ด้วยนะครับเราสามารถเอาไว้เปิด taunt นะครับหรือว่าเอาไว้ช่วงชิงบอร์ดบางทีเขาลง minion ตัวใหญ่มานะครับจ่าย8 mana ตั้มลงมาเราจ่าย1ปุ๊บเด้งขึ้นไปปิ้วเลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตัวไจโรเบสซ่อนเร้นนะครับอาวุธไล่1ที่มีค่าพลัง 3-2 นะครับอีกทั้งยังมีเสียงสุดท้ายทำ damage ใส่ minion ฝ่ายตรงข้ามเท่ากับค่าพลังของอาวุธนี้นะครับเท่ากับว่าจ่าย1เนี่ยได้9 damage เลยนะทำให้เราสามารถกดดันหน้าฝ่ายตรงข้ามได้พร้อมๆกับทำลายบอร์ดฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ concept การเล่นของ deck นี้นะครับเราจะเน้น tempo board ให้แข็งแรงนะครับบวกกับเน้นทำ quest ให้เสร็จเป็นหลักนะครับโดยต้องอย่าลืมว่า deck เราเนี่ยเป็น deck midrange ที่เป็นกึ่งกึ่ง aggro นิดนึงเพราะฉะนั้นนะครับพยายามรีด damage ให้มากที่สุดนะครับโดยไม่ทำให้บอร์ดเสียนะครับโดยการอาจจะ trade value หรือว่าใช้เอฟเฟกของ minion ในการทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับพยายามอย่าจั่วจนมากเกินไปนะครับ quest ของเรานะครับทำง่ายมากๆเพราะว่าเราใส่การ์ดพวก SI7 เนี่ยเยอะมากๆนะครับใน deck เราอีกทั้งนะครับเรายังมีการ์ด9พริบตานะครับที่สามารถยกเหล่า SI7 ขึ้นมาเล่นอีก1รอบได้นะครับอีกทั้งเมื่อทำ quest เสร็จในแต่ละขั้นนะครับเราจะรับรางวัลมานะครับเป็นอาวุธสายลับนะครับทุกอย่างเนี่ยจะมีค่าร่ายเพียง1เท่านั้นนะครับเมื่อได้รับรางวัลมาแล้วนะพยายามพิจารณาเล่นของรางวัลก่อนการ์ดปกตินะครับเพราะว่าการ์ดรางวัลเนี่ยมันเป็น value สูงมากๆใน mana ที่น้อยนะครับจะทำให้เราได้เปรียบบอร์ดมากๆเนาะแต่ว่าในบางกรณีนะครับถ้าเล่นการ์ดธรรมดาแล้วส่งผลต่อรูปเกมมากกว่านะครับก็ควรเล่นตามสถานการณ์นะครับ Rogue เนี่ยมันเป็นคลาสที่ยืดหยุ่นมากนะเพราะฉะนั้นเราต้องอิงตามสถานการณ์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเล่นไปแข็งๆเนาะนะครับการ์ดส่วนใหญ่ใน deck เรานะครับมีความสามารถในการ tempo board บวกกับทำลายศัตรูสูงมากๆนะครับเช่นตัวมือสังหาร SI7 นะครับที่ลงมา combo ฆ่าฝั่งตรงข้ามไปเลย1ตัวนะครับแถมค่าร่ายของมันเนี่ยจะลดลงตามจำนวน SI7 ที่เราเล่นไปแล้วนะครับซึ่งเราเล่น SI เยอะมากๆเพื่อทำ quest ถูกไหมเพราะฉะนั้นในบาง turn ที่เราเล่นนะครับอาจจะมีค่าร่าย3ค่าร่าย2หรือบางทีลงฟรีเลยก็ได้นะครับในการฆ่าฝั่งตรงข้ามไปเลยแล้วก็ยังได้ tempo board 4-4 ด้วยนะครับค่อนข้างแรงแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับหรือจะเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งครับก็คือสายข่าว SI นะครับ drop 4ที่มีคำรามสู้ศึกบวกพลังตัวเองนะครับตามจำนวนการ์ด SI ที่เราเล่นไปแล้วในเกมนี้นะครับลงมาทีแบบตัวเท่าบ้านเลยนะครับเคลียร์ยากมากๆเนาะเมื่อ quest เสร็จทั้ง 3 ขั้นนะครับเราจะได้ตัว Spy Master Cap มาไล่5ได้ 7-7 คำรามสู้ศึกเพิ่มการ์ดอุปกรณ์สายลับทั้งหมด 5 ใบในมือคุณนะครับ หลังจากได้ Scrap แล้วนะครับ เราพยายามใช้อุปกรณ์ให้ไวนะครับ ช่วงชิงบอร์ดทำ damage ให้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ power spike ของ deck ก็คือช่วงที่ deck เนี่ยเก่งที่สุดอันตรายที่สุดแล้วนะครับ หรือเราอาจจะใช้ตัวเครื่องผลิต Nokken Fox นะครับเพื่อซ่อนตัวเองไว้เพื่อใน turn ถัดไปเนี่ยเราจะได้ combo กับตัว Battle Master สนามรบนะครับทำให้ตัว Scrap เนี่ยสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งนะครับตั้มตั้ม18 damage เลยนะค่อนข้างแรงมากๆ deck นี้นะครับเป็น deck ที่เข้าใจได้ไม่ยาก แต่ว่าไส้ในเนี่ยมีลูกเล่นในการเล่นเยอะมากๆนะครับเหมาะมากๆกับมือใหม่ที่พัฒนาฝีมือการเล่นนะครับ เช่นการใช้ทางเดินลับนะครับเพื่อหา damage ลับจากจ้วงแทงหรือว่า Battle Master สนามรบนะครับเพื่อปิด damage หรือการช่วงชิงบอร์ดหรือว่าการหาโอกาสปิดเกมนะครับเพราะว่า Rogue เราเนี่ยเป็น deck ฉวยโอกาสฉวยจังหวะนะครับรับรองว่าเอา deck นี้ไปเล่นนะครับไม่มีเบื่อแน่นอนนะครับยิ่งเล่นยิ่งเก่งยิ่งสนุกแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่มีการ์ดระดับตำนานตัวเทนวูแห่งควันสีแดงนะครับเราสามารถใส่การ์ดตัวต้มตุ๋นแทนได้นะครับเป็นการ์ดจั่วเพิ่มนะครับและก่อนจะเข้า gameplay นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง lilighths ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับและคุณเองนะครับก็จะไม่พลาด live stream สนุกๆนะครับมีคลิปดีๆแล้วก็ข่าวสารต่างๆจากทาง lilighths ด้วยนะครับและก็พี่ๆน้องๆนะครับที่สนใจจะเติมแพ็กการ์ดนะครับหรือว่าไอเทมต่างๆใน hearthstone ราคาถูกนะครับก็สามารถเรียกใช้บริการของ lilighths ได้นะครับได้ที่ facebook.com/lilighths นะครับลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับเป็นร้านของทางช่องเองนะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยที่สุดและที่สำคัญนะครับคนขายน่ารักมากๆเลยนะครับงั้นพอแล้วไปดู gameplay กันเลย
นี่เหรอร่างสุดท้ายของข้า
ระวังตัวให้ดี
โอเคนะเราเล่นอันนี้ได้นะพยายามปั๊ม SI นะครับโอเคยังไงก็ได้นะครับขอเราทำ quest เสร็จเน้น quest เสร็จไปก่อนนะอันนี้ได้เป็น OTK นะโอเคเขาไม่มีบอร์ดแน่นอนนะฉะนั้นไม่ต้องรอstealth อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแน่นอนนะครับเขาไม่น่าตีนะเขาไม่น่าเคลียร์นะเพราะสอง damage เองถ้าได้ปุ๊บเราก็ลงเราก็ไอ้นี่ได้เท่ากับว่าได้ตัวนี้มาเพิ่มด้วยนะครับ concept คือเราต้องพยายามให้ไวนะเล่นให้ไวบุกให้ไวนะครับอันนี้ได้ก่อน2 damage
ข้า จะไม่หยุดตามล่า
โอเคแล้วก็ tradable ใบหนึ่งโอ้โหเอาเลยเหรออันนี้ต้องให้ต้องให้ต้องให้
เจ้าจะพบชะตากรรมโหดร้ายในเถ้าธุลี
แต่ถ้าเมื่อกี้เคลียร์ตอนนี้ก็ต้องเคลียร์นะ trade 1
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจ
trade 2 เราเสร็จ turn หน้า ถ้าเสร็จ turn เพิ่มไป2ใบไม่คุ้มเลยนะ เราได้3โอเค ได้ไอ้นี่มา2ใบนะ เล่นนี้ก่อน ดูได้รางวัลก่อน โอเค รางวัล รางวัลหัวกอง โอเค สวย ดังนั้นเราจั่วอย่างนี้นะ
ตา
จั่วอย่างนี้ได้นะครับ จั่ว2ใบ
พบชะตากรรมโหดร้ายในเถ้าธุลี
เขาน่าจะทำ quest turn หน้าใช่ไหม เล่นเป็นปรัชญาปีศาจแล้วกัน
เจ้าต้องรีบเลือกแล้ว
ให้เขาจั่วไป เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันใบรถถูกป่ะ ต้องไม่ให้ชิ้นส่วนเขาในการในนี่นะ ไอ้ปรัชญาปีศาจมันไม่ใช่เป็นชิ้นส่วนนะ มันเป็นตัวก๊อปปี้เฉยๆ ต้องไม่ให้ชิ้นส่วนเขานะครับ อันนี้เดี๋ยว combo ขึ้นอันนี้ได้ บึ้ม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 ไม่เป็นไร เขารอครับ สองใบนี้ไม่ใช้เลยนะ แล้วจั่วก่อน
เดิมพันกันหน่อยไหมเพื่อน
ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้าง strong อยู่นะ เราเล่นอันนี้ได้นะ แล้วก็จั่วขึ้นไปก่อน
น่ารัก
ปั๊ม
คือเงามืด
พบชะตากรรมโหดร้ายในเถ้าธุลี
โอเค เล่น smooth มาก ปุ๊บ เดี๋ยวเราเสียบ ตัวนี้ไม่จำเป็น ตัวนี้ไม่จำเป็นนะ
หยุดตาม
เราพยายามหาเรื่องให้เขาแบบสะบัดเรื่อยๆนะครับ โอเค ตัวนี้เราปั๊มตัวนี้ได้นะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ปั๊มตอนนี้ ต้องปั๊มอันนี้
มาเลย ขอดูฝีมือหน่อย
เราดูรางวัลนะครับ แล้วดูรางวัลปั๊บ ล่วงรู้ความจริง โอเค ได้ดาบดีมาก
ลุยเลยนะ
ได้บุกแล้วนะครับ สวย เนี่ย พอพยายามกดดันนะ ให้เขาต้องแบบหาเรื่องมาแก้บอร์ดเรื่อยๆนะครับ ให้เขาแบบจั่วไม่ถนัดอะไปแบบเล่นหงอๆอะไรเงี้ย แตก เคลียร์ เคลียร์เป็น9เรากดดันเลย แล้วกดดันต่ออีก ยังไงก็ไม่ให้จั่ว ไม่ให้จั่วง่ายนะครับ โอเค เรามี battle
ดูสิใครมา
เป้าหมายถูกกำจัดแล้ว สลายกลายเป็นควัน
ลุยเลยนะ
นี่เรากดดันเรื่อยๆนะ
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจ
ข้าจะไม่หยุดตามล่า
โอเค เขาต้องเคลียร์นะ โอเค นี่มานาไม่พอแล้ว ถ้าเขาไม่เคลียร์นะ เขาน่าจะต้องเคลียร์แหละ บึ้มบึ้มเหรอ ลงแล้วก็บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม โอเค นั่นก็ต้องเล่นอันนี้ นั่นก็ต้องเล่นอันนี้ ขึ้นดาบขึ้นของนะ ขึ้นดาบหายตัว ขึ้นของ งานไม่พอ โอเค
มัวนั่งเฉยไม่ได้ ตอมวินต้องการข้า
โอเค เราเล่น ดาบได้ ดาบ มันจะเรียงหุ่นยนต์ระเบิด หุ่นยนต์ระเบิด ดาบตุ่น อันนี้เราซ่อนนะ เราต้องซ่อนรูปนะครับ ซ่อนรูปแล้วก็เล่นอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราเรียง top deck ให้เขา โอเค งั้นเราเรียง top deck ก่อน เขาน่าจะเหลือ I beam I beam ไม่เหลือแล้ว เหลือกะโหลก เหลือจั่ว ถูกปะ ให้เขาเสีย1 mana นี่ดีกว่านะเพราะว่าวันนี้มีประโยชน์นะครับ
ยังไง
ในการทำ combo ตายใช่ปะ
ลุยเลยนะ
กดดันไปนะครับ แต่ซ่อนตัวนี้เคลียร์ยากมากนะ เพราะเขาบึ้มบึ้มไป2ใบแล้ว ต้องฆ่า turn เนี้ย ถ้าไม่ฆ่า turn นี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ถ้าจั่วอย่างนี้ ถ้าจั่วอย่างนี้แปลว่าไม่เจอนะ
ดีที่ได้ร่วม
โอเค โดน9 แปลว่ามีฮิวน้อยแต่ว่า mana แต่ไม่พอ เพราะว่าลดน้อย แต่ว่าไอ้นั่นมันไล่1ใช่เหรอวะ หมดของ อยู่เป็น19 ไม่พ้นอยู่ดีนะ เพราะว่า2นี่ก็18แล้ว 18 ไอ้นี่แล้ว แล้วไม่ก็เราหมุนนี่ได้อีก ในบางทีเราเล่นอย่างนี้ได้นะครับ 18 ใช่ป่ะ 18 19 20 21
โจมตี เอาให้แรงกว่าเดิม
แค่นี้เองนะครับ easy easy rogue โอเค
ความรู้คืออำนาจระวังตัว
อันนี้ต้องบุก หน่อยๆ อันนี้ดีนะ อันนี้คู่นี้โอเค คู่นี้โอเค เราเล่นอย่างนี้ได้นะ เราเล่นยกขึ้นยกลงได้นะ ลดราคานะครับ เพราะว่าถ้าซ่อนเมจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วเรากดดันเอา กดดัน damage เอานะครับ mage นี่สู้ยากพอสมควรนะครับต้องหาตัวมา sync ตัวอะไรเงี้ยนะครับSI เนี่ยอาจจะต้องปาดหน้านะ SI เนี่ยตัวนี้ปาดหน้านะเพราะว่ามันไม่มี minion นะครับ ยกเว้นว่ารู้ดี ping ตัวเองอะรู้ดีเกินไม่หรอกเขาไม่รู้ดีขนาดนั้นหรอกอันนี้ดีอันนี้เป้าให้ตัวนี้ลง ตัวนี้เดี๋ยวไว้ปาดอันนี้นะเอาไว้ปาดอันนี้ โอเค ดูของก่อนชึบ โอเค
ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
อันนี้ปาดตัวนี้นะ ก็นี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะตอนนี้จั่ว3ใบโอเคเราจะต้องฟีดตัวนี้มาแล้วเอานี้แล้วก็ตั้งตัวนี้ ยิง4มันว่ะนโปเรียนนาโปปาดโอ้โหฟีดด้วย โอเคได้จั่วอันนี้ไว้ใบหนึ่ง3ปาดอันนี้ปาดได้นะ โอเคเราใช้ SI ไป3ใบแล้วใช่ไหม อันนี้ SI ใบที่4แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมสูตรเดิม ดูของก่อนดูของก่อนดูของก่อน
มีปัญหาอะไร
ตัวนี้7 7 14 23 7ถูกปะ7 2 14 14บวก4เท่าไหร่18ว่าก็ไม่ทันอยู่ดี
ลืมเย็นนะ
กดดันไปเลยนะครับ เขาจะต้องฟีดแหละ7 7ถ้าไม่ฟีดก็เกินไปนะครับ
Surprise, motherfucker.
Surprise motherfucker โอเคนี่เป็นเกาะ8นะถ้าเกาะเป็น31ถูกไหม โอเคเราจะโอ้เราได้ damage ก่อนเลยนะเนี่ยพี่ว่าพี่ชิง damage ก่อนเลยนะเนี่ยเพราะว่าโอกาสอย่างนี้หายากมากที่จะวายุเตะถูกไหม
โจมตีเอาให้แรงกว่าเดิม สุดยอด สุดยอด ลืมเย็นนะ
เรากดดันบอร์ดไปเลยนะครับ ต้องเคลียร์ must clear นะครับว่าเมื่อกี้เคลียร์ไม่ขาด turn นี้ก็น่าจะไม่น่าเคลียร์ขาดได้นะครับ ถ้างี้โดน โอ้โหแล้วได้ตัวนี้ด้วยนะตัวฟีดด้วยนะอ่ะยกดิครับ เจอลำแสง อ๋อ อ๋ออยากจะรู้ว่าอยากได้อะไร ปิ้ว ห้ามยั้งมือห้ามยั้งมือห้ามยั้งมือ <laughs>